เปเจ้าอย่าหันมาทางข่อยเด้อ
เออข่อยบ่หันเจ้าก็จะหันมาทางข่อยเด้
เออบ่หันมา
อ มา
จอด ยายแปรสั่งก่อนจ้า
ทั้งเรียน
จ้า
เจ้าจะหันน้ำข่อยเด้อ
จ้า
รับตาหนึ่งสองสาม
ยายแปรได้ค่ะ
ว้าวแตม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 ลูกไหนวะ
เลือกมาหนึ่งลูกจ้า
ลูกไหนวะ เอาทั้งจากของดอกว้าย
โอ๊ย 100 บาท
มาแล้วลูกแรกก็เฮงปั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 ง
แป
จ๋า
เจ้าอย่าหันมาทางข่อยเด้
ค่ะ
อ รับตา หนึ่งสองสาม
ได้ไหมคะ
<laughs> เธอหันมาทางฉัน
เอาเลิกเอาเลยค่ะ
จิ้มลูกนี้ดีกว่าจ้ามีไหมจ๊ะมีไหม
จ้า
บ่มีซ้ำบ่มี
มีบเรียน ท้องเรียน
<laughs> จ้า
เจ้าอย่าหันน้ำข่อยเด้อ
จ้า
รับตาหนึ่งสองสาม
ฮะ <laughs> เป
ค่ะ
เจ้าอย่าหันมาทางข่อยเด้อ
ค่ะ
รับตา หนึ่งสองสาม
ว้า
เลย
เรียน
จ้า
อย่าหันน้ำข่อยเด้อรับตาหนึ่งสองสาม อุ้ยตายแล้วค่ะ
เป เจ้าอย่าหันมาทางข่อยเด้อ
ค่ะ
รับตา หนึ่งสองสาม
โอ้
มือ สุย ทั้งเรียน
จ้า
จะอย่าหาน้ำข่อยเด้อ
จ้า
รับตา หนึ่งสองสาม
โอเค้
โอ ได้กินไงบ่เนาะข่อยมื้อนี้ก็สิ
เป เจ้าอย่าหันมาทางข่อยเด้อ
ค่ะ
รับตา หนึ่งสองสาม
โอ้
โอ้
ทั้งเรียนจะอย่าหันน้ำข่อยเด้อ
จ้า จ้า
รับตา หนึ่งสองสาม
มา เธอได้อีกแล้ว
เอาลูกไหนวะเอาลูกไหน อุ้ย
ไม่มีค่ะโบเบะ
เปเธอจะหันทางฉันเด้อ
ค่ะ ค่ะ
รับตาหนึ่งสองสาม
จืด
ท้องเรียนรับตาเจ้าอย่าหันน้ำข่อยเด้อ
จ้า
หนึ่งสองสาม
เป ให้ฉันอีกแล้ว
เอาลูกไหนดี
โอ
อุ้ย้
ไม่
ไม่หมานค่ะ
เป
ค่ะ
เธออย่าหันทางฉันเด้อรับตาหนึ่งสองสาม
ค่ะ โอ้ ทั้งแดนรับตาเดี๋ยวจะหาน้ำข่อยเด้อ
อ่ะ
หนึ่งสองสาม
ไปยัง
เสียเปรียบเปอีกแล้ว
เอาทางไหนวะ
เลือกอะไรค่ะ
เอานี่แหละค่ะ อุ้ย เลือกย่างดี
เป
ค่ะ
รับตาเธออย่าหันมาทางฉันเด้อ
ค่ะ
หนึ่งสองสาม <laughs> ฉันได้ <laughs> ลูกไหนดีนะ ลูกไหนดีเนาะ
โอ้
โอ้ย
ไม่มียายเลี้ยงไม่มาเลยค่ะ
ไม่หมานเลยค่ะ
ท้องเรียนจะอย่าหันน้ำข่อยเด้อรับตาหนึ่งสองสาม
จ้า จ้า ป้า เหี่ยวก็จะจอกไปแต่ทานเขาหลายเทียแล้ว
โอ้ไม่มีค่ะ
แปร
ค่ะ
เธอหันมาทางฉันเด้อ
ค่ะ
รับตา หนึ่งสองสาม มา
ตอนเรียน
จ้า
จะหาน้ำไข่นะ
จ้า
รับตาหนึ่งสองสาม
ยายแปลได้อีกแล้ว
โอ้ยนอนอ เสียเปรียบอีกแล้ว
โอ้ย เมื่อหมานเรียน
เป
ค่อนแล้วนะ ฮะ
พอแล้วเป
ค่ะ
เธออย่าหันมาทางฉันเด้อรับตา
ค่ะ
หนึ่งสองสาม
โอ้
โอ้ยบ่ได้กินดอกไอ้มือเนี่ย
ต้องเรียนรับตาจะหาน้ำไข่นะ
เออ
หนึ่งสองสาม
โอ้ยอีกแล้ว
แล้วค่ะ ค่ะโอ
โอ้ย้
ไม่ได้อีกแล้ว
แม่
ค่ะ
อย่าหันมาทางข่อยเด้อ
ค่ะ
รับตา หนึ่งสองสาม ว้า ข่อยได้
โอ้รางวัลมีอยู่นะคะ
เอา
ว่าได้เตี้ย
ข่อยคือบ่โศกบ่หมานจักเทียแท้มื้อเนี่ย
เฮาเรียนคอนเร็วเด้
เออแม่น
เอา
ลูกหนึ่งกับลูกนี่ล่ะ
อย่าลงก่อนนะต่อเลยค่ะ
ทองแดง
จ้า
รับตาจะหาน้ำไข่เด้อ
เออ
หนึ่งสองสาม
อีกแล้ว
หันไปยังเขาบอกว่าอย่าหัน
เออ
โอ้รางวัลเยอะจังเลยค่ะ
โอ้ยเปียได้อีกแล้ว เฮ้ยได้อีหลี ปากมัน
ว้าย
โอ้ไม่อร่อยไปแล
ตึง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 ้ตึงโอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอา
ว เป เธออย่าหันมาตั้งฉันเด้อ
เบิดแห้งแล้ว
รับตาหนึ่งสองสาม ว้ายเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะแต่งลูกไหนดี
ปาด
เอ๊ะได้20 บาท ได้20 บาท
ใครอยู่ดอกเรียน
มาหมาน
ทางเรียนรับตาจะหันน้ำไข่เด้อหนึ่งสองสาม
เออ
โอ้ใครอยู่หลอดนี้แล้วบอกหลงกด เอา
เป้
จ๋า
เธออย่าหันน้ำฉันเด้อรับตาหนึ่งสองสาม
ค่ะ สังว่าหนาต่ำกันแน่เนาะ ทางเรียน
จ้า
จะหันน้ำไข่เด้อ
จ้า
รับตาหนึ่งสองสาม
โอ้ย
โอ้
เปียอีกแล้วเปียอีกแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหน อุ้ยแม่มันนี่
เปียจะเหมา
เหลือแต่รางวัล
สองลูกเด้อ เป
ค่ะ
เธออย่าน้ำฉันเด้อ
ค่ะ
หนึ่งโอ้โอ้อย่าเฝ้าลืม เปเธออย่าหันมาทางฉันเด้อรับตา
เดี๋ยว เรียนหนึ่งสองสามกระโดดเลยนะคะ
จ้า เหรอค่ะ
ค่ะ
เปรับตา หนึ่งสองสาม โอ้ยไม่ได้กินดอกค่ะว่าสัน
ทองเรียน
จ้า
รับตา
อ่ะ
หนึ่งสองสาม ลูกได้ดีวะลูกได้ลอยอยู่ใส่วะ
โอ้ลูกเบกกับมีรางวัลค่ะ
เอา
โอ้ยเหรียญ
อันนี้เงิน50 บาทนะคะเราไปย้อนดูแล้วนะคะเป็นของยายเลี่ยนนะคะ
ได้จริงๆเหรอคะ
ค่ะ
ดีใจจังเลยได้จริงๆด้วย
เราก็คือพ่อ
ได้แล้ว
ไปยายเลี่ยนจะสั่งนะคะ
ค่ะ
มาค่ะ
เป้
จ้า
เธออย่าหันมาทางฉันเด้อ
ค่ะ
รับตา หนึ่งสองสาม
ไม่ได้ค่ะ
มีสิทธิ์ลุ้นท้องเรียน
จ้า
รับตา เจ้าอย่าหันน้ำข่อยเด้อ
จ้า
1 2 3
ไม่ได้ค่ะ
โอ้
เป
ค่ะ
เธออย่าหันทางฉันเด้อรับตา1
ค่ะ
2 3
ตายายเลี่ยนค่ะ
เอา
เป
ค่ะ
เธออย่า
ตาคอย
ตายายแปรว่าเพียร
อุ้ย
ต้องเรียน
จ้า
เดี๋ยวจะหาน้ำข่อยเด้อรับตา1
จ้า
2 3
ไม่ส้มโอ้ย
อ้ายายเปียได้
ว้า
ยายเปียได้
อย่าว่า20 บาทเด้อค่ะ
เอาก็
ว้าย
โอ้ย
มาแล้วมาแล้
ได้ 70 บาทเองเธอ
ว รอบหน้าค่อยเอาไม่ได้หลายแล้วล่ะ